สวัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับ วันนี้จะพามาชมอัญมณีสวยงามนะครับผมอัญมณีสวยงามแล้วก็ลดราคาถูกสุดๆเลยนะครับผมเม็ดไซส์ใหญ่นะครับเม็ดไซส์ใหญ่ๆ 40 ถึง 50 กว่ากะรัตนะครับผม 40 ถึง 50 กว่ากะรัตนะครับมาดูเม็ดแรกนี้ก่อนนะครับผม เม็ดนี้พลอยทับทิมนะครับเม็ดนี้หนัก เท่าไหร่นะครับหนัก 56.70 กะรัตนะครับ หนัก 56.70 กะรัตนะครับสวยนะครับเม็ดนี้ราคาถูกสุดๆเลยนะครับเม็ดนี้ราคา 900 บาทนะครับสำหรับเอาไปเก็บไว้เป็นทรัพย์สินส่วนตัวหรือเอาไว้สักการะบูชาหรือเอาไว้เพิ่มพลังบุญญาบารมีนะครับทับทิมเป็นอัญมณีแห่ง อำนาจเกียรติยศชื่อเสียงนำโชคลาภนะครับเม็ดนี้แค่ 900 บาทนะครับผม 900 บาทนะครับติดต่อเข้ามาได้ 0634340930 นะครับทาง LINE ID 10 กรนะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับใครเอามาก่อนได้ก่อนนะครับผม เม็ดที่2นะครับเม็ดที่2นี่ก็เป็นทับทิมเหมือนกันนะครับเม็ดนี้หนัก 43 กะรัตนะครับหนัก 43 กะรัต 43.10 กะรัตนะครับเม็ดนี้ 43.10 กะรัตเนี่ย ราคา 950 บาทนะครับ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับผมเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่อย่างนี้นะครับผมเพื่อเอาเก็บไว้นำโชคลาภอัญมณีแห่งความรักอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงนำโชคลาภมาสู่ผู้เป็นเจ้าของพลอยทับทิมนะครับผมมาดูเม็ดที่3นะครับผมเม็ดที่3เม็ดที่3เม็ดนี้หนักเท่าไหร่นะครับผมเม็ดนี้หนัก 50.40 กะรัตนะครับผมเม็ดนี้หนัก 50.40 กะรัตมีแต่เม็ดใหญ่ๆเริ่มเลยนะครับผมหายากๆเลยนะครับผมเม็ดนี้หนัก 50.40 ราคาเท่าไหร่ครับราคา 900 บาทโอ้โหแทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับผม เม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นหมดเลยนะครับอัญมณีนำโชคลาภเกียรติยศชื่อเสียงมาสู่ผู้เป็นเจ้าของนะครับมาดูเม็ดต่อไปนะครับเม็ดนี้ 46 กะรัตนะครับ46 กะรัตนะครับผมเม็ดนี้46 กะรัตสวยนะครับผมเม็ดนี้46 กะรัตราคาเท่าไหร่เอ่ยนะครับ เม็ดนี้46 กะรัตนะครับสวยนะครับเม็ดใหญ่เหมือนกันนะครับเม็ดนี้ราคา 1,200 บาทนะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวเม็ดเล็กทำไมราคาแพงขายตามความสวยงามของพลอยนะครับตามสภาพของมันนะครับผมนะถ้าพลอยเม็ดใหญ่ๆมันสภาพไม่สวยเท่าไหร่ก็ราคาก็จะลดลงมาเป็นอย่าง900 บาท50 กว่ากะรัตนั่นนะครับผมอันนี้อธิบายให้ฟังนะครับมาโปรดทำความเข้าใจตามนี้นะครับผมเม็ดนี้ 46.10 กะรัต 1,200 บาทนะครับสวยนะครับผมมาดูเม็ดต่อไปนะครับ เม็ดนี้ 53 กะรัตนะครับเม็ดนี้53กะรัตสีแดงอมชมพูนะครับเม็ดนี้53กะรัตนะครับ53กะรัตราคา 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาท53กะรัตนะครับ อย่าลืมนะครับ มาดูเม็ดต่อไปนะครับผมเม็ดต่อไปพลอยทับทิมนะครับผมเม็ดต่อไปเม็ดนี้สวยมากเลยนะครับผมเม็ดนี้สีแดงอมชมพูหวานมะเหมียวนะครับผมสีหวานมะเหมียวเลยนะครับผมสีแดงอมชมพูนะครับผมสีแดงอมชมพูสวยงามมากเลยนะครับเม็ดนี้ราคาเท่าไหร่ครับผมเม็ดนี้สวยนะครับผม ตำหนิน้อยมากแทบไม่เห็นเลยนะครับแทบไม่มีเลยนะครับ เอาให้ชมใกล้ๆเลยนะครับเนี่ยตัวนี้เม็ดนี้นะครับ เม็ดนี้สวยสวยกว่าทุกเม็ดเลยนะครับสวยสีแดงอมชมพูนะครับทำจี้ก็สวยนะครับเม็ดนี้โอ้โหสวยงามมากเลยราคา หนัก 43.45 กะรัตนะครับ 43.45 กะรัตนะฮะ ราคาเท่าไหร่นะครับผม ราคา 2,100 บาทเท่านั้นเองนะครับ 2,100 บาทนะครับผม 2,100 บาทโอ้หาซื้อที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับผมหนัก 43.45 กะรัตนะครับผมนะสนใจติดต่อมาได้นะทาง LINE ID 10 ก่อนนะครับผมมาดู เม็ดต่อไปนะครับผม มาดูไอตัวรูปหัวใจนี้ก่อนนะครับผมรูปหัวใจ2เม็ดนี้นะครับ จะซื้อเป็นคู่ก็ได้นะครับถ้าซื้อเป็นคู่จะลดพิเศษให้นะครับผมจะซื้อเป็นคู่ก็ได้แต่นี่เป็นพลอยทับทิมนะครับผมเป็นพลอยทับทิม นะเอาให้ชมใกล้ๆเลยครับทับทิมกับ Sapphire ตอนนี้ Sapphire แต่นี้เป็นพลอยทับทิมนะครับผม ทับทิมสวย Sapphire ก็สวย เข้ากันนะครับผมทำมาเป็นคู่กันนะครับผม ถ้า จะซื้อเป็นเม็ดก็ได้นะครับผมเม็ดอย่างทับทิมเม็ดนี้นะครับทับทิมเม็ดนี้ ทับทิมเม็ดนี้หนัก 16.10 กะรัตนะครับ 16.10 กะรัตนะครับทับทิมเม็ดนี้ ราคา 1,200 บาทนะครับสวยนะครับ 1,200 บาทนะครับเนี่ยเอาให้ชมใกล้ๆนะครับผม 1,200 บาททับทิมนะครับผม ทับทิมรูปหัวใจนะครับทำจี้สวยนะครับส่วนเม็ดนี้เป็นพลอย Sapphire Sapphire สีเขียวนะครับหรือสีเทาสีเขียวอมเทานะครับ Sapphire สีเขียวอมเทา Sapphire เม็ดนี้หนัก 13.40 กะรัตนะครับ 13.40 กะรัตนะ ราคา 750 นะครับเม็ดนี้ราคา 750 ทับทิมเม็ดนี้หนัก 16 กะรัตราคา 1,200 บาทนะครับผมสนใจเม็ดไหนก็ติดต่อมาได้ถ้าซื้อรวมกันทั้ง2เม็ดลดให้เป็นพิเศษนะครับลดให้เป็นพิเศษนะครับผมนะ มาดูเม็ดสุดท้ายนะครับในล็อตนี้นะครับเม็ดนี้ เขาเรียกว่าหินพ่อมดลาบราโดไรต์เนี่ยออกสีเหลือบเหลือบออกอมฟ้านะครับผมหินลาบราโดไรต์เม็ดนี้หนัก57กะรัตนะครับ57กะรัตนะครับลาบราโดไรต์หินพ่อมดนะครับสื่อสารกับจิตวิญญาณนี้ได้นะครับตัวนี้หินพ่อมดนะครับสวยนะครับผมเม็ดใหญ่นะครับเอาไว้สำหรับเอาไว้สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าทั้งหลายหรือภูตผีปีศาจทั้งหลายนะครับผมป้องกันพวกนี้ได้นะครับผมเนี่ยตัวเหลือบพวกมันเนี่ยเหลือบสีฟ้านะครับผมราคา 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับชอบเม็ดไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำอัญมณีสวยงามไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับผม